ลูกไพร เขียนโดยน้อยอินทนนท์ เล่าโดยพีชร์ชิอิ อี พี ที่สิบห้า ทำไมเรามามัวพักที่นี่ล่ะเขิง แสนพึมพำ ทำไมเราไม่รีบไปเสียให้พ้นจากที่นี่ ไปไหนนายน้อย เด็กชายชาวกะเหรี่ยงเลิกคิ้ว เวลานี้เราไม่มีทางเลย ไหนจะใกล้ค่ำ ไหนจะไม่รู้ทาง ขืนซุ่มซ่ามไป อาจจะเดินเข้าสู่หมู่บ้านว้านั้น จอดไปเลยก็ได้ ฉันจะนอนหลับยังไงไหวเขิง เมื่อรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าพวกว้ากินคนเหล่านั้นอยู่ใกล้ และอาจจะเข้ามาถึงตัวเราเมื่อไหร่ก็ได้ เรื่องหลับน่ะ ไม่ต้องตกใจนายน้อย ง่วงมากเข้า ทนไม่ไหว มันก็หลับเอง สหายชาวป่าของเขาตอบ แต่เผาเต่ากินกันก่อนดีกว่า คนท้องว่างมักจะโง่ ความอิ่มทำให้เกิดปัญญา นอกจากนั้น เต่าสุกแล้ว เราจะได้รีบดับไฟ อย่าให้มีควัน มันได้กลิ่นไปไกลเหลือเกินในป่าอย่างนี้ แสนถอนใจ เขารู้ดีว่าจริงอย่างเขิงบอก ขณะนั้นเขาไม่มีทางที่จะเลือกได้ ในเมื่อหนีออกทิศไหนอาจจะหมายถึงการเผชิญหน้ากับพวกว้าเผากินคนได้ทั้งสิ้น วิธีที่ดีที่สุดจึงควรจะอยู่ในที่เดิม และคิดแก้ไขต่อไปเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว ยังไงก็ตาม เขาก็ยังอุ่นใจอยู่อย่างหนึ่ง ว่าตลอดวันนั้น แม้จะพบร่องรอย ซึ่งแสดงว่าเป็นการกระทำของพวกมนุษย์กินคนดังกล่าวถึงสองครั้งสามคราว อย่างเขิงอธิบายไว้ ทั้งสองก็ยังไม่มีใครได้ระแคะระคายวี่แววของคนป่าเหล่านั้นเลย โดยเหตุนี้เอง เมื่อจัดการเผาจี่เต่าตัวนั้นจนสุก กินกันเรียบร้อยแล้ว เด็กสองคนก็ช่วยกันดับไฟในกอง เพื่อระวังควันและกลิ่นของมันทันที ก็พอดีพายุเริ่มโหมหนัก และฝนเริ่มโปรยเม็ดเปาะแปะ ยิ่งใกล้ค่ำ ฝนก็ยิ่งหนาเม็ดขึ้นทุกที จนกระทั่งในที่สุดก็ซัดเสียสู้ใหญ่ จนลืมหูลืมตาไม่ขึ้น และตกเรื่อยไปเหมือนจะไม่มีหยุดมีหย่อน ราวกับท้องฟ้ารั่ว ชั่วขณะหนึ่ง แสนอดวิตกไม่ได้ว่า เมื่อนานไปและน้ำในห้วยไหลเอ่อขึ้นมา เพิงที่พวกเขาพักอยู่กลางลานป่าไผ่เหนือฝั่งห้วยนั้นจะไม่ปลอดภัย แต่ภายหลังที่ตกใหญ่อยู่ประมาณสามชั่วโมงเต็มๆ มันก็ซาเม็ด พายุพัดเบาลง เสียงฟ้าคำรามก็ห่างออกไป ทุกคนทุกแห่งมืดไม่เห็นฝน เม็ดฝนที่ยังเกาะอยู่ตามกิ่งไม้หยดลงแมะแมะ น้ำในห้วยก็ไหลแรง แสนก้าวออกไปที่ลูกช้างตัวนั้น ลูบคลำดูตามตัวของมันก็รู้สึกว่าสั่นสะท้านไปด้วยความหนาว มันเอางวงก่ายกระวัดรัดรอบกายของมัน ส่งเสียงร้องแอกแอกอีก แล้วก็สะท้านต่อ ทำไงดีล่ะเขิง ในตอนนี้ของเราหนาวแย่ เขากลับเข้ามาบอกเขิงในเพิง ให้ฉันก่อไฟได้ไหม ฮ่า ได้นะได้ เขิงถอนใจ แต่ป่าหลังฝนตกอย่างนี้สะอาด อากาศโปร่ง กลิ่นควันไฟไกลดีนักละ งั้นจะให้ทำยังไงกับนางตานี สั่นไปหมดทั้งเนื้อทั้งตัวออกอย่างนี้ ก็นายน้อยจะให้ทำยังไง ก่อไฟให้ผิงน่ะ ไม่เป็นการแน่ล่ะ จะเอาหนังเสือทำผ้าห่มให้ เราก็ไม่มีหลังคา ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ ก่อนพบกับเรา มันอยู่ได้ยังไง ให้มันอยู่อย่างนั้น ถึงสั่นก็ไม่ตายหรอกนายน้อย ร่องน้ำที่เขิงขุดไว้รอบเพิง ทำให้พื้นดินข้างในไม่ได้เปียกแฉะและนอนได้สบาย แม้กระนั้นเมื่อปราศจากความอบอุ่นจากไฟ เด็กทั้งสองก็ได้แต่จะนอนขดตัวงอเป็นกุ้ง สะดุ้งและสั่นทุกครั้งที่ลมพัดวูบมา แต่เมื่อนานไปไอตัวออกค่อยรู้สึกอบอุ่นและสบายขึ้น แสนถอนใจยาวพึมพำว่า ฮ่า ถ้าไม่ได้หนังไอ้ลายผืนนั้นเป็นหลังคา ป่านนี้คงเปียกปอน เปลี่ยวดำจับตาย เขิงตั้งใจจะให้ใช้ปูนอนข้างล่าง กลับเหาะขึ้นไปเป็นหลังคาอยู่ข้างบน สหายชาวป่าของเขาบอก แสนนิ่งเงียบไปสักครู่ จึงเอ่ยถามขึ้นด้วยเสียงอู้อี้ เพราะความง่วงนอนว่า ต่างว่าพวกว้ามันผ่านมาตรงนี้หรอกเขอ ค่ำค่ำมืดมืดอย่างนี้ มันไม่มาหรอกนายน้อย เด็กชายชาวกะเหรี่ยงตอบ เพราะอะไรล่ะ ในเวลากลางคืนและมืดอย่างนี้ ถึงพวกว้าจะกินผี ก็กลัวผี ไม่กล้าออกเดินนอกจากในเวลากลางวัน เพราะฉะนั้น นายน้อยนอนหลับให้สบาย คำชี้แจงของเขิงปลอบใจแสนได้เป็นอย่างมาก แม้อายุอานามของเด็กทั้งสองอาจจะไล่เลี่ยกัน แต่กระนั้นเมื่อมันเกี่ยวกับชีวิตในป่า แสนก็ไว้ใจได้ว่า เขิงซึ่งมีความชำนาญกว่าเขาจะไม่พยายามหลอกให้หลงเชื่อแต่อย่างใด ตลอดคืนอันเยือกเย็น เด็กทั้งสองนอนหลับสนิทโดยปราศจากการรบกวนจากเสียงหรือสัตว์ใดๆ นอกจากเสียงนกระวังไพรและสัตว์เลื้อยคลานอันเป็นธรรมชาติของป่า ซึ่งเป็นธรรมดาเหลือเกินกับความเคยชินของพวกเขา ก่อนรุ่งสว่างนิดหน่อย แสนตื่นขึ้นท่ามกลางอากาศที่เย็นจับใจ จนกระทั่งทนนอนต่อไปอีกไม่ไหว เขากระโดดลุกขึ้นยืนบิดขี้เกียจ ถูมือทั้งสองไปมา พลางกระทืบเท้าเหมือนจะพยายามออกกำลังให้หายหนาว ขณะที่เขิงยังคงนอนกอดอกคูเข่าหลับสบาย ไม่ได้เอาใจใส่ว่าขณะนั้นแสงเงินแสงทองส่องเรื่อเรืองขึ้นมาที่ขอบฟ้าแล้ว เสียงนกต่างๆก็เพลียกไพเราะ ลูกช้างตัวนั้นยังคงยืนนิ่งอยู่ในที่เดิมของมัน สั่นสะท้าน แต่มันก็ไม่ได้พยายามจะหลบไปแห่งใด แสนก้าวออกนอกเต็นท์หนังเสือ สู่ลมที่พัดวู่มาเย็นเฉียบ และละอองหมอกซึ่งปกคลุมขาวโพลนอยู่ทั่วไป เขาตั้งใจจะปลุกเขิงขึ้น และปรึกษาว่าจะก่อไฟได้หรือยัง ก็พอดีมีเสียงหลอดไม้ออดดังตามลมแว่วมาแต่ไกล หูของเขาจำได้ทันที โดยไม่มีใครบอก หรือฟังซ้ำว่ามันเป็นเสียงเดียวกับที่เขาเคยได้ยินในเมื่อคืนก่อนหรือเปล่า มันเป็นเสียงหลอดไม้อ้อของพวกว้า เขิงผุดลุกขึ้นนั่งทันที ราวกับตลอดเวลาที่แสนเห็นเขาหลับนั้น ความจริงกลับตื่นอยู่ทั้งกายและใจ ไอ้พวกผีกินผี กลัวผี มาจากไหนแต่เช้าเที่ยวน้อยๆ เขิงพึมพำ เสียงดังมาทางหลัง อย่างกับมันจะตามมาแต่วาน และพักแรมอยู่ไม่ห่างเราไปตลอดคืน รีบเก็บหนังเสือออกเดินทางกันต่อไปเถอะเขิง แสนกระซิบด้วยเสียงสั่นๆ ฉัน ฉันไม่สบายใจเสียเลย เขิงก็เหมือนกัน ขณะนั้นเด็กชายชาวกะเหรี่ยงคุกเข่าลง ตะแคงหูฟังกับพื้นดินอยู่สักครู่ แล้วก็ลุกขึ้น ยืนส่ายจมูกไปมาในอากาศ ก็พอดีที่ความเงียบสงัดของป่าถูกทำลายด้วยเสียงกรีดร้องของสตรีก้องมาตามป่าที่ยังชุ่มไปด้วยน้ำ เด็กทั้งสองยืนตะลึงอยู่นาน ครั้นแล้วเขิงจึงหันไปหาเพื่อนร่วมทางโดยเร็ว รีบเก็บหนังเสือแล้วคอยเขิงอยู่ที่นี่สักประเดี๋ยวนะนายน้อย คอยอะไรอีกแล้วเขิง รีบหนีขึ้นไปเถอะ แสนอุทธรสหายชาวป่าของเขาถอนใจ <sighs> หนีไปทางไหนกันล่ะนายน้อยในเมื่อยังไม่รู้ว่ามันตามเรามาทางไหนแต่ประเดี๋ยวก็ได้รู้กัน พูดเกือบไม่ทันขาดคำเขิงก็วิ่งออกจากที่นั่นไป ชั่วเวลาเกือบไม่ถึงพริบตาก็หายไปในระหว่างพุ่มไม้ทางเบื้องหลัง แสนคอยอยู่นานด้วยหัวใจอันเต้นแรง ราวครึ่งชั่วโมงต่อมาเขิงจึงปรากฏพร้อมด้วยศีรษะซึ่งเปียกชุ่มไปด้วยหยาดน้ำฝน กางเกงขาสั้นที่เขานุ่งก็เปลอะไปด้วยโคลน แม้กระนั้นก็ยังไม่เท่ากับสีหน้าซึ่งเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและวิตกกังวลของเขาอย่างที่นานทีปีหนแสนจะได้เห็นสักครั้ง ได้ความอย่างไรบ้างเขิง แสนถามด้วยเสียงร้อนรน หวากินคนถ้ากลัวผีพวกนั้นคงไปปล้นหมู่บ้านที่ไหนมานายน้อย เขิงตอบ เมื่อคืนมันพักอยู่ทางชายเนินนู้น เดี๋ยวคงผ่านมาทางนี้เรา เร็วเข้าเถอะเราเอาไปให้พ้นทางของมัน เพราะอะไรกันเขิง นี่มันทางด่านที่มันเคยเดิน เคราะห์ดีที่ฝนตกกลบรอยเราเสียหมดไม่งั้นคงไม่พ้นตามัน